สามโตครับผม โอ้ หลังนี้เขาสามโตเลยครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีพี่หน้าสายกินนะครับผม วันนี้ผมกะมายามลอบนะครับ นี่ก็เวลาบ่ายโมงครับผม เพิ่งว่างครับ ใส่ไป2 มื้อแล้วครับพันได้มายามนะครับผม แล้วก็สิพาพี่น้องไปยามเบิ่งกันเลยครับกับบรรยากาศ น้ำปลาน้ำคลองตรงน้าคือเก่าครับผม เดี๋ยวไปยามหลังแรกกันเลยครับ นี่ก็มาหอดหลังแรกแล้วนะครับ พี่น้องครับ ผมก็ใส่ไว้นี่ครับหมองหญ้าสีน้ำตาลนะครับหมองหญ้าตายเนี่ยครับ ครับทั้งล่างนะครับผม เดี๋ยวผมสิลงไปยามเบิ้งพี่น้องครับ บอกกล้องลงไปนะครับผม มีหอยลอบเปียกนะครับผม เนาะเดี๋ยวเบิ้งครับ ถือครับ นี่ครับผม เป็นปลากะสงนะครับ หรือปลาอีจนนะครับผม ใส่สวยเลยนะครับ มันมาแล้วครับผมแต้มแรกครับเดี๋ยวเก็บครับ หลังแรก ใส่มายาม3 รอบเราไม่เคยได้นะครับผม รอบล่าสุดมายามกะน้ำมันลงครับ เลยขยับลงไปอีกครับผม มายามมื้อนี้กะ2 มื้อผ่านไปแล้วมายามเขาเลยครับใส่สวยเลยครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเก็บครับ เรียบร้อยครับผม เราใส่ไปที่เก้าครับ แดดก็ฮ้อนนะครับมายามช่วงเที่ยงบ่ายนะครับตอนบ่ายโมงครับ เราใส่แบบคือเก้าพี่น้องครับ เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปครับผม เบิ่งหลังที่สองครับ ผมก็ใส่ไว้มุมล่างนะครับ ครับ หม่องหญ้าสีน้ำตาลนะครับ ที่หญ้าตายๆ ครับ ครับ บรรยากาศคลองก็ขอบฝั่งก็ฮกนะครับ ทั้งหญ้าขนทั้งผักบุ้ง เราพยายามหลังที่สองกันเลยครับ รู้สึกว่าสิบ่ถืกนะครับ ลอบแห้งๆ เนาะ ยกเบิ่งครับ เพื่อความชัวร์ครับ บ่ถืกครับ ใส่ไว้คือเก่าครับ บ่ถืกครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปพี่น้องครับ ลุ้นหลังต่อไปนำกันครับผม เบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้องครับ หลังนี้กะยังบ่ทันเคยได้จักโตนะครับผม เบิ่งมื้อนี้ว่าสิเข้าบ่ครับ อุ๊ย สั่นแต่ว่า ครับ อยู่ในนี้ครับ หลังนี้ก็บ่ถืกนะครับผม ใส่ไว้คือเก่าครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับผม นี่ก็ อีกหลังนึงครับ ใส่ไว้มุมโค้งนี่ครับผม ครับ เดี๋ยวลุ้นนำกันครับ เข้าบ่น้อพี่น้องครับ พลาดสองหลังเลยครับ บ่มีฮอยตำครับ หลังนี้ก็ได้ หลังนี้บ่ถืกครับ ใส่ไว้คือเก่าครับผม เบิ่งหลังต่อไปครับ และอีกสองอันสุดท้ายครับ ไปลุ้นนำกันครับ อีกหลังหนึ่งก็อยู่นี่ครับ ถัดกันมาหน่อยเดียวครับ อยู่ทางล่างนี่ครับ ทางลงก็ชันนะครับพี่น้อง รู้สึกว่าน้ำสิลดลงนะครับ ลอบหลังนี้อยู่ใดเนาะ หลังนี้มีโตพี่น้องครับ สองโตนะครับผม เห็นบ่ครับ เห็นบ่เนาะพี่น้องครับ แสงเข้าหลาย เงาผมพร้อมครับ นี่ครับ สองโตครับ เป็นปลาอีจนคือเก่านะครับ หัวบาดเลยครับผม เบื้องต้นเห็นสองโตแล้ว ยกเบิ่งครับ มีจักโตครับ อึ๊บ โอ้ย สองโตนะครับ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ของครับ สามโตครับผม โอ้ หลังนี้เขาสามโตเลยครับ นี่ครับ เขาสามโตแล้วนะครับผม หลังนี้ เดี๋ยวเอาขึ้นไปเก็บครับ ขึ้นไปเครื่องครับ แดดก็ฮ้อนนะครับ ทางลงก็ชันนะครับ เดี๋ยวเก็บเลยน้องครับ ได้เพิ่มอีกสามแต้มเลยนะครับ หลังนี้ สวยงามครับ สามโตเลยครับ โอ้ นี่ครับ สามโตสวยๆครับ เบิ่งพี่น้องครับ ที่ได้มาเมื่อกี้นี้ครับ ครับ บวกมาเพิ่มอีกสามตัว เป็นสี่ตัวแล้วพี่น้องครับ แล้วเอาลอบไปใส่ไปคือเก่ากันนะครับผม นี่ผมกะยามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผลงานที่ได้มื้อนี้กะสี่แต้มครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ มีแต่ไซส์สวยๆเลยครับ ตัวใหญ่เลยครับ สี่ตัวนี่ก็ประมาณเกือบ 2 โลได้ครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้กะไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องครับ รอบหน้าค่อยมายามกันใหม่อีกนะครับผม มื้อนี้กะถือว่าหมานนะครับ สี่แต้มครับ จังใดกะขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม กดไลค์เป็นกำลังใจแหน่ ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ครับครับ